สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักเคารพรักทุกๆท่านนะคะ วันนี้ช่องแพรวาทาลอตขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งเราจะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ เมษายนจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ เราจะมาดูดวงการงานการเงินแล้วก็ความรักของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ในหน้าไพ่นี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคุณทั้งหมด หรือว่าอาจจะเป็นบางส่วนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณ ให้รับฟังรับชมโดยใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วก็นำเอาสิ่งดีๆ สิ่งที่ใช่ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณเป็นแนวทางการแก้ไขเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ วันนี้เราใช้ไพ่พรหมญาณในการทำนายนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนที่กดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เราเริ่มต้นการทำนายกันเลยนะคะ เพื่อนๆใบแรกของคุณคุณได้ไพ่แห่งสัจธรรมนะคะ เป็นไพ่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณเป็นคนมีบุญบารมีนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่ค่อนข้างจะเป็นในพลังงานบวก แล้วก็มีสิ่งที่ดีๆ เป็นคนที่สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ แล้วก็มีจิตวิญญาณในด้านดีที่คุ้มครองคุณให้พ้นจากภัยพิบัติ คนที่ชอบช่วยเหลือเอื้อเฟื้อผู้อื่น เป็นคนที่เห็นผู้ใดตกทุกข์ได้ยาก คุณมักจะมีความรู้สึกเหมือนกับ อยากจะเข้าไปช่วยนะคะ แล้วก็เห็นใครถูกทำร้าย เห็นใคร ที่เหมือนกับไม่ได้รับความยุติธรรม คุณก็เป็นคนที่ไม่ชอบด้วยประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆนะเข้าใจในสัจธรรมมากยิ่งขึ้นณเวลานี้แล้วก็ในเดือนพฤษภาคมที่กำลังจะถึงนี้คุณอาจจะได้ไปเห็นบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆที่คุณต้องไปเผชิญนะคะ คุณเข้าใจแล้วก็คิดในตรรกะเหตุผลนะคะ ให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถที่จะพ้นภัยจากสิ่งต่างๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่ด้วยความดีที่อยู่ในตัวของคุณนะคะ เหมือนกับเป็นดวงแคล้วคลาดเป็นดวงปลอดภัยนะคะ เข้าใจแล้วก็ตื่นรู้ในเรื่องสัจธรรมต่างๆในชีวิตของมนุษย์มากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนกับ มีเหตุผลในการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ไพ่ใบที่สองนะคะ พระวิษณุกรรมคุณได้อยู่ในตำแหน่งของทรัพย์สินเงินทอง เพื่อนๆมีเงินมีทอง บางคนมีใช้จ่ายแบบว่า ไปได้นะคะ แล้วก็ไปได้ดีด้วย มีแนวโน้มว่างานที่คุณทำนะคะ จะสร้างเม็ดเงินให้กับคุณ บางครั้งอาจจะเป็นการงานที่ก้าวกระโดดและสร้างเงินค่อนข้างมากให้กับคุณนะคะ บางคนก็มีโชคมีลาภในตำแหน่งความสุขของคุณ ได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองนะคะ มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง โดยเฉพาะการงานที่มาจากฝีมือล้วนๆของคุณนะคะ มักจะได้เงินได้ทองในลักษณะนี้ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยังทรงตัวแล้วก็ไปได้ดีนะคะ ต่อไปไพ่ตำแหน่งที่สามนะคะ หนุมานกับนางเบญจกาย หลายคนอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องพักผ่อนมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีอะไรที่จะทำในครอบครัว รวมไปถึงคุณอาจจะมีการซื้อบ้านซื้อที่ดินไว้หลายที่หลายแห่งนะคะ คุณอาจจะดูแลไม่ทั่วถึง ช่วงนี้ให้คุณใส่ใจแล้วก็ดูแลนะคะ หลักฐานบ้านเรือนบ้านช่องของคุณ อาจจะมีเวลาที่ทำให้คุณกลับไปดูแลมากยิ่งขึ้นนะคะ รถบ้านทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเป็นเหมือนกับให้คุณกับคุณด้วยนะคะ พระอภัยมณีตำแหน่งที่สี่ของคุณจะเป็นในเรื่องญาติมิตรพี่น้องของเพื่อนๆนะ คุณอาจมีเกณฑ์จะต้องพลัดพรากจากญาติพี่น้อง อาจจะต้องย้ายที่อยู่เปลี่ยนแปลงที่อยู่ หรือว่าญาติของคุณอาจจะต้องเดินทางเราอาจจะต้องห่างกันนะคะ บางคนก็ญาติอาจจะเจ็บป่วยจะต้องดูแลหรือกลับไปดูแลกลับไปใส่ใจเขาประมาณนี้นะคะ ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คุณจะต้องออกเดินทางหรือว่า ไปมาหาสู่นะคะ ในเรื่องหลักฐานบ้านช่องบ้านเรือนของคุณกับสถานที่ที่ เหมือนกับญาติของคุณกำลังป่วยอยู่ประมาณนี้นะคะ ไปไปมามามีเรื่องให้คุณต้องกังวลเป็นทุกข์เกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดของคุณนะคะ พ่อแม่พี่น้องคุณ ต่อไปนะคะไพ่ตำแหน่งที่ห้าบุตร และธิดารวมไปถึงบริวารของคุณเทพธิดาแมงป่องนะคะ เหมือนกับเป็นช่วงที่ตัวเขาเองต้องพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นนะคะ ว่าเขาสามารถที่จะอยู่รอดด้วยตัวเองได้ หรือว่าสามารถจะทำอะไรได้ตัวเองมากยิ่งขึ้นนะ สำหรับคนที่มีบุตรนะคะ ทำอะไรต่างๆด้วยตัวของตัวเอง มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น อยากพิสูจน์ อยากทดลอง แล้วก็ปกป้องตัวเอง โดยที่อาจจะไม่ยอมให้คุณเข้าไปยุ่ง เข้าไปเกี่ยวข้องกับชีวิตของเขามากนักนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่อาจจะต้อง มองดูเขาห่างๆ แล้วก็คอยเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงให้กับเขาห่างๆนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องการใช้ชีวิตของเขาในการเรียนหรือการตัดสินใจที่เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ มีการทำอะไรบางอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเขาสามารถที่ทำอะไรได้ตัวเอง ขอโทษนะคะ เขาสามารถจะทำอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะ รวมไปถึงบริวารของคุณคนที่เป็นลูกน้องนะคะ สำหรับคนที่เป็นนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะ ลูกจ้างของคุณนะคะ บริวารของคุณก็มีความคิดที่เป็นของตัวเอง แล้วก็เขาสามารถที่จะดูแลปกป้องตัวเขาเอง แล้วก็ใส่ใจในเนื้องานเพื่อพิสูจน์ให้คุณรับรู้ว่าเขาสามารถทำในสิ่งที่คุณไว้วางใจเขาได้ แล้วก็รับผิดชอบในเรื่องงานให้เขาได้นะคะ ต่อไปนะคะไพ่ในตำแหน่งที่หกของคุณเป็นศัตรูอุปสรรคนะคะคุณได้ท้าวสัตรสหน้าที่นี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเรื่องวิเศษของคุณศัตรูและอุปสรรคของคุณแทบจะไม่มีนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้มีเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคุณอาจจะมีโชคมีลาภมีเรื่องวิเศษในเรื่องการเงินนะคะหรือว่าโอกาสทางการเงินเข้ามาที่ทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะไพ่ในตำแหน่งที่ เจ็ดของคุณคู่ครองคุณได้เทพพระศุกร์นะคะคุณมีเรื่องที่ดีเรื่องวิเศษเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้โดยเฉพาะคนมีคู่นะคะหรืออาจจะเป็นคนโสดหรือคนคุยก็ได้นะมีโอกาสพบรักเจอรักครั้งใหม่นะคะเป็นสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้กับคุณคนรักของคุณนะคะเป็นคนที่ดูแลห่วงใยใส่ใจคุณเป็นอย่างดีนะคะถ้ามีแม่บ้านก็เป็นแม่ศรีเรือนนะคะเป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของคุณแล้วพร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันบากบั่นเป็นคนรักจนวาระสุดท้ายของคุณนะคะช่วงนี้ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็เข้าใจกันเป็นอย่างดี โดยเฉพาะคนโสดนะคะ คนราศีเมษในเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะแต่งตัวแล้วก็ดูแลตัวเองที่จริงแล้วคุณก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วนะคะเสื้อผ้าหน้าผมทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเนียบอยู่แล้วนะสิ่งนี้เองทำให้มันเป็นเสน่ห์สำหรับคนที่พบเห็นคุณนะคะอาจจะมีสาวๆมารุมรักหนุ่มๆมารุมชอบนะคะก็ ถ้าคุณเป็นคนโสดก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะอาจจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาเรื่อยๆเป็นคนที่มีความรักใหม่ๆเข้ามาให้เลือกมีตัวเลือกเยอะนะคะแล้วสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็ให้ระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้คุณเข้าใจผิดกับคนรักหรือไม่เข้าใจกันนะคะพระรามแผงสอนตำแหน่งที่แปดนะคะตำแหน่งโรคภัยไข้เจ็บของคุณคุณอาจจะมีเรื่องให้ต้องเดินทางนะคะระวังในเรื่องภัยพิบัติเกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็โรคร้ายสิ่งต่างๆที่อยู่ในระหว่างที่คุณไปไหนมาไหนเดินทางก็ให้ระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์โลกณปัจจุบันนี้นะคะ ดูแลตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นถ้าคุณจะเจ็บป่วยก็จะเป็นในลักษณะเหมือนกับเป็นโรคเดิมๆหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับ ช่วงขาตั้งแต่เอวจนถึงปลายเท้านะคะ อาจจะเป็นข้อไขข้อกระดูกข้อเสื่อมนะคะแล้วก็เป็นประเภทเหมือนกับกล้ามเนื้ออักเสบนะคะให้ระวังในเรื่องนี้คุณเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงนะคะราศีเมษมักจะไม่ค่อยมีอาการเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรมากมายแต่ถ้าคุณจะเป็นคุณก็จะเป็นคนที่ ใช้เวลาในการรักษาค่อนข้างนานนะคะอาจจะเป็นอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนนะคะพยายามใส่ใจสุขภาพของตัวเองแล้วก็ระวังในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับสุขภาพนะคะดูแลตัวเองให้มากยิ่งขึ้น ต่อไปนะคะ กุมารทอง เพื่อนๆมีความโชคดีมีความสุข ได้รับทรัพย์สินเงินทอง ได้รับในโชคลาภในสิ่งที่ดีๆ บางคนก็เป็นของขวัญของฝากนะคะ จากคนใกล้ชิด สิ่งที่คุณอยากได้อยากซื้อมีโอกาสที่จะได้ มันมานะคะ แล้วก็ให้คุณระวังในเรื่องการใช้จ่ายเงินของตัวเอง เพราะว่ามีมากก็อาจจะใช้มาก หรือบางคนอาจจะต้องมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินให้มากยิ่งขึ้นนะคะ พระขันธกุมารนะที่นี้การงานของเพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ สามารถที่จะไปได้บางคนก็ เหมือนกับจะต้องใช้เวลาในการทำงานมานานแสนนานแล้ว แต่ว่าณเวลานี้คุณกำลังได้รับผลของมันนะคะ มีงานที่จะต้องใช้ความสามารถค่อนข้างสูง และคุณก็ทำออกมาได้ดี เหมือนกับว่าเป็นช่วงที่ในเรื่องงานของคุณค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็สาหัสนะคะ แต่ว่าคุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้นะคะ แล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่ดี มีการระวังในเรื่องข้อผิดพลาดของ การงานนะคะ ที่คุณอาจจะต้องแก้ไข อาจจะต้องตรวจทานอะไรให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ลาภยศชื่อเสียงของคุณ คุณได้พระนารายณ์ทรงสุบรรณก็มาจากความสามารถและสิ่งต่างๆที่คุณเคยทำไว้ในอดีตนะคะ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนทำงานเก่ง คุณก็จะได้รับลาภยศชื่อเสียงในแบบที่คุณต้องการนะคะ เหมือนกับเป็นไพ่ที่ให้คุณแล้วก็ให้ทั้งโทษนะคะ ในสิ่งที่คุณเคยทำมาในเรื่องงาน บางคนก็อาจจะ ตัดสินใจลาออกจากงานหรือว่าเริ่มต้นงานใหม่อย่างที่บอกนะคะ ถึงแม้ว่าจะหนัก แต่ว่าคุณก็จะผ่านมันไปได้แล้วอาจจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะคะ มีการยอมรับจากสังคม หรือมีการยอมรับในหน้าที่การงานให้คุณประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น เหนื่อยหน่อย แต่ว่าผลตอบแทนอาจจะดีนะคะ ลาภยศชื่อเสียงของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ พานบุญจับนางโนราไพ่ใบนี้นะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะมีความรู้สึกอึดอัด แล้วก็อยากจะปลดแอกตัวเองจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะ ต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เต็มที่นะคะ เหมือนกับอยากจะมานู่นมานี่อยากจะทำอะไรนะคะ โมราถูกบ่วง ของพรานบุญนะคะ เราจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราอยู่ได้ทนได้ทำได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนชาวราศีเมษเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะคะ คุณจะมีทางออกในเรื่องนี้อีกไม่ช้านะคะ พยายามให้กำลังใจตัวเอง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ อาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คิดในทุกๆเรื่องนะคะ ให้คุณวางใจให้เป็นกลางอย่างที่บอกนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ความสำเร็จต่างๆจะมา ถึงแม้ว่าอาจจะต้องใช้เวลา เพื่อนๆมีความมุ่งมั่น มีความกล้าหาญอดทนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านมันไปได้ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ชาวราศีเมษ การทำนายราศีเมษในเดือนพฤษภาคมก็มีคร่าวๆแค่นี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนถูกใจช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย ขอบพระคุณอย่างสูงที่คุณเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ในส่วนความรักของราศีเมษเดี๋ยวเราจะไปต่อกัน นะคะ ในคลิปความรักเฉพาะส่วนตัวธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะคะ วันนี้ลาไปก่อนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ